ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ถึงเวลาคนไทยเชียร์ลาวค่ะ กองทัพขยับเกมรบ ส่งจรวดหลายลำกล้อง SR5 เข้าพื้นที่แล้วประจันหน้า BM 21 เขมร แห่จับตาการขยับตัวของกองทัพสปป.ลาวกันอย่างใกล้ชิดค่ะ แม้ว่าปากจะบอกว่าซ้อมรบนะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์มากมายค่ะ ก็รู้ว่าการซ้อมรบในช่วงที่กำลังมีปัญหาเรื่องเขตแดนกับประเทศเพื่อนบ้านนั้น ก็คือการขู่หรือหยั่งเชิงนะคะ แถมยังเปิดตัว SR5 ของลาว น่าจะทำให้เขมรมีขาสั่นค่ะ สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 มกราคม 69 ค่ะ ได้มีการปล่อยคลิปการเคลื่อนกำลังพลนะคะ พร้อมรถถังแล้วก็ที่น่าจับตามองนะคะ เห็นที่จะเป็นจรวดหลายลำกล้องค่ะ ซึ่งถือว่าเรียกเสียงฮือฮาจากคอสงครามไม่มากก็น้อยนะคะ แม้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวความขัดแย้งในเรื่องของเขตแดนและการลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยโดยกองทัพลาวแสดงจุดยืนพร้อมรักษาความมั่นคงและป้องกันการละเมิดพรมแดนในพื้นที่ดังกล่าวอย่างสูงสุดค่ะ ในขณะเดียวกันชาวเน็ตลาวบางส่วนต่างระบุว่านี่คือการซ้อมรบของกองทัพลาวในแขวงอัตตปือ เพื่อแสดงศักยภาพของกองทัพลาวต่อประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชานั่นเองที่น่าสนใจไม่แพ้การเคลื่อนกำลังพลนะคะก็คือลาวค่ะได้เคลื่อนจรวดหลายลำกล้อง SR5 นะคะที่ผลิตโดยจีนค่ะซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งหากว่าได้เทียบประสิทธิภาพกันนะคะระหว่าง BM21 ของกัมพูชาเนี่ยและ SR5 ของสปป.ลาว บอกเลยค่ะว่ากัมพูชาคิดผิดค่ะ ถ้าหากจะเปิดฉากสู้กับลาว เพราะถ้าหากเจอ SR5 เข้าไปเนี่ยนะคะ BM21 นี่ก็ถือว่าเป็นเด็กไปเลยละค่ะ ทั้งนี้ BM21 ค่ะก็คืออาวุธจากยุคสงครามเย็นค่ะ ถูกออกแบบมาเพื่อยิงจรวดจำนวนมากใส่พื้นที่ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเลือกเป้าแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ และจุดแข็งของมันก็คือความเรียบง่าย ความทนทาน แล้วก็พลังการถล่มในระยะใกล้ถึงกลางค่ะ หากยิงได้ก่อนและยิงเป็นชุดใหญ่มันก็สามารถสร้างความเสียหายรุนแรง แล้วก็กดดันพื้นที่ได้จริงค่ะ แต่ข้อจำกัดมันนะคะก็คือระยะยิงที่สั้นกว่าค่ะ ความแม่นยำนั้นก็ต่ำกว่า และการต้องเปิดเผยตำแหน่งเมื่อเริ่มยิงค่ะ ซึ่งในสนามรบยุคใหม่นั้นถือว่ามีความเสี่ยงอย่างสูง ทางด้านของฝั่ง SR5 ของลาวบ้างค่ะ เป็นจรวดหลายลำกล้องนะคะ ยุคใหม่กว่า แล้วก็ถูกออกแบบมาในยุคการรบพึ่งพาข้อมูล และการประเมินเป้าหมาย การยิงแบบเลือกจุด ไม่ใช่การหว่านกระสุนนะคะ SR5 เนี่ยสามารถใช้กระสุนได้หลายขนาดค่ะ มีระยะยิงที่ไกลกว่าอย่างชัดเจน แล้วก็มีความแม่นยำสูง ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใกล้แนวหน้าแบบ BM21 ค่ะ และสิ่งนี้ทำให้มันได้เปรียบตั้งแต่ยังไม่เกิดการปะทะ เพราะว่าฝ่ายที่ยิงได้ไกลกว่าและเลือกเป้าได้ก่อนก็มักจะเป็นฝ่ายกำหนดจังหวะของสนามรบ เมื่อสมมุติว่าเปิดฉากปะทะกันจริงๆนะคะ ในบริบทปัจจุบันเนี่ยที่มีการเฝ้าระวังการรับรู้สถานการณ์แล้วก็การตอบโต้เป็นระบบ โอกาสจะเทไปทาง SR5 มากกว่า เหตุผลเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอานุภาพระเบิดต่อหัวรบมากกว่าแบบถล่มพื้นที่นะคะ แต่ว่าเพราะ SR5 เนี่ยมีศักยภาพในการทำลายความสามารถในการยิงของอีกฝ่ายได้ก่อนค่ะ ขณะที่ BM21 หากถูกตรวจพบแล้วก็ถูกโจมตีก่อนเนี่ยก็เสียเปรียบทันทีค่ะ และก็แทบไม่มีโอกาสยืดการปะทะได้นาน พอที่จะใช้จุดแข็งของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จากซึโยอิจัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้าซูโยอิ Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569